ต่อให้รัวลิ้นอาจจะไม่พูดภาษาแปลกก็ได้พูดชาราบาตาบาตากชิปตะปะตะปะอะไรเงี้ยนะฮะแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ก็ได้คืองี้เมื่อไปอยู่ใกล้น้ำตกเนี่ยจะต้องเปียกนะฮะจะต้องเปียก ถ้าไปน้ำตกที่เชียงใหม่มีน้ำตกวชิรธานโอ้โหใหญ่มากตกมาไม่ต้องเข้าไปไม่ต้องเข้าไปอยู่ตรงใต้น้ำตกนะอยู่ไกลๆก็เปียกนะโดนละอองน้ำตก เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ทำงานในจิตใจพระคัมภีร์บอกว่าพระองค์อธิษฐานแทนเราแล้วก็เราก็พูดเป็นภาษาที่เราไม่เคยรู้มาก่อนนะครับพูดเป็นภาษาแปลกๆสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าจิตใจของเราตอนนั้นเนี่ยจะไม่สามารถไม่สามารถนะครับไม่สามารถคิดถึงก๋วยเตี๋ยวไม่สามารถคิดถึงเกมไม่สามารถคิดถึงหนังอะไรได้มันจะกลายเป็นจิตใจที่จดจ่ออยู่กับพระเจ้าแล้วก็ลึกระลึกถึงพระเจ้าดังนั้นยิ่งพูดภาษาแปลกๆจิตใจก็ยิ่งจดจ่ออยู่กับพระเจ้าแล้วก็คนที่ทุกข์ใจก็ได้รับการชูใจคนที่กำลังแสวงหาพระเจ้าก็รับการเติมเต็มกับพระเจ้าเพราะเขาจดจ่ออยู่กับพระเจ้าแต่ส่วนบางคนที่บอกพูดภาษาแปลกๆไปก็นึกทำอะไรไปอะไรไปอันนั้นผมว่าน่าจะเป็นการฝึกจนชำนาญมากกว่าไม่ใช่การพูดภาษาแปลกๆจริงๆเพราะว่าเพราะว่าไม่มีการทำงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในในหัวใจของเขาคือเขาเขาไม่เข้าใจสิ่งที่พระวิญญาณพูดแต่เขาสัมผัสได้ว่ามันเป็นอะไรบางอย่างที่เทิดทูนพระเจ้าหรือว่ากำลังร้องดอกพระเจ้าหรืออะไรเงี้ยแล้วก็เขาจิตใจเขาจะจดจ่ออยู่กับพระเจ้าเมื่อเขาพูดภาษาแปลกๆโดยการทำงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ดังนั้นคนที่พูดออกมาจะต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 ะอะไรเงี้ยอาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็ได้นะครับเราคงไม่สามารถตัดสินใจตัดสินใจตัดสินเขาได้เพราะว่าเราไม่รู้หัวใจของเขาแต่ดูสังเกตตัวเราแล้วกันถ้าใช่เนี่ยใจของเราจะถูกดึงเข้าหาพระเจ้า อยู่ข้างน้ำตกใหญ่ขนาดนั้นอยู่น้ำตกไนแองการาเนี่ยมันไม่เปียกได้ไงนะต้องเปียก